มาถึงช่วงสำคัญกับพิราบขาบข้าวในวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเราจะได้มาพูดคุยกันในประเด็นที่อบจ.สงขลากับแนวทางเรื่องของการเร่งรัดภาษีรถค้างชำระภายใต้การ MOU นะคะส่วนหนึ่งนอกเหนือจะเป็นการเรื่องของเร่งรัดการจัดเก็บภาษีแล้วเนี่ยก็ยังได้เป็นการส่งเสริมเรื่องของการหนึ่งดึงนำเม็ดเงินเนี่ยนำเข้าสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพี่น้องชาวสงขลาด้วยนะคะรายละเอียดเรื่องนี้เดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยค่ะกับท่านไพเจนมักสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตอนนี้นั่งกับเราอยู่ในรายการแล้วด้วยต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ท่านมาพูดคุยกับเราที่ NBT สงขลาเลยค่ะอย่างที่บอกว่าแล้งกันเรื่องของการเร่งรัดจ่ายภาษีค้างชำระของรถนะคะที่นี่ต้องถามนายกว่าใส่เราต้องมีการเร่งรัดการจัดเก็บภาษีค้างชำระค่ะนายก
ก็ปกติเราทุกปีคนจะมี รถยนต์รถจักรยานยนต์จะต้องเสียภาษีเป็นประจำปีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าของ ทั่วประเทศเนี่ยปัจจุบันนี้จะมี ค้างชำระถ้าคิดเป็นเม็ดเงินเลยประมาณ 20,000 กว่าล้าน
โอ้
20,000 กว่าล้านเฉพาะในจังหวัดสงขลาของเราเนี่ย
ค่ะ
มีภาษีค้างชำระอยู่ประมาณ300 ล้านบาทโดยประมาณนะครับถ้าคิดเป็น
อืม
ปริมาณรถก็ประมาณ 200,000 คัน
ค่ะ
ที่ค้างชำระแต่ 200,000 คันนี้เป็นรถยนต์จะประมาณ 50,000 ตรงนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ แสน ประมาณ 140,000 150,000 กันประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาษีตรงนี้ที่พวกเราที่มีเจ้าของรถเจ้าของยานพาหนะเสียนี่ ก็ไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
ให้กับ ส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นให้อบจ.สงขลาประมาณให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดประมาณ
ค่ะ
80% แล้วก็ให้อบต.ให้เทศบาลประมาณ
ค่ะ
อ
20% เพื่อที่จะเอาไอ้รายได้ส่วนนี้มาพัฒนา
ืม ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของงานกิจกรรมต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดของท้องถิ่นต่างๆครับ
ค่ะ
อืมค่ะท่านนายกนะที่นี่รถประเภทไหนมั่งคะที่ว่าจะต้องเสียภาษีหากว่าเขาไม่ชำระภาษีหลายปีจะส่งผลเสียปันผือบางคะ
การรถที่จะต้องเสียภาษีก็เป็นรถยนต์ทั่วไปรถจักรยานยนต์
ค่ะ อืม
รถพ่วงข้างประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เสียภาษีติดต่อกัน3 ปีแล้วก็จะนั่นเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่เสียภาษีมาวิ่งบนถนนก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับผิดกฎหมาย
อืม
นะครับแต่ถ้าจะไม่เสียภาษีติดต่อเขาก็ นั่นเลยก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะเอารถมาวิ่งได้นี่เป็นการผิดกฎหมายครับ
ค่ะ เอาง่ายๆคือผิดกฎหมายถ้าเกิดไม่จ่ายภาษีรถยนต์ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะทีนี้เพื่อหลายคนยังไม่รู้ค่ะนายกว่าปกติเนี่ยการจ่ายภาษีรถเนี่ยเข้าจ่ายกันที่ไหนถึงอบจ.เราเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมกับการจัดเก็บภาษีรถได้มันคือคะ
ผิดกฎหมายผิดกฎหมายครับ ผิดกฎหมาย โดยปกติการเสียภาษีเดิมมันเสียไปตรงไปสำนักงานขนส่ง
ขนส่งค่ะ
ครับแต่ในปัจจุบันนี้เสียทางไปรษณีย์ก็ได้
อ๋อ
ปัจจุบัน กรมการขนส่งนี่ไปเปิดบูธเปิดช่องที่ศูนย์การค้ามั่งไปเสียที่เซเว่นก็ได้ในปัจจุบัน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าที่ว่าอบจ.เข้าไปช่วยทางรัฐก็อย่างที่บอกว่า มีค้างชำระเยอะซึ่งกรมการขนส่งนี่เขาไม่มีอัต รากำลังเพียงพอที่
ค่ะ
จะช่วยติดตาม
ค่ะ
อืม
ถึงองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็น ผู้รับ ผลประโยชน์หลักจากเงินภาษีเนี่ยก็ต้องช่วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้ที่อบจเข้ามาช่วยก็มีแค่2อบจเป็นนำรองคืออบจกระบี่กับอบจสงขลา
ค่ะ
ตรงนี้ก็เราได้ไปก็เรียกไปทำบันทึกข้อตกลงกัน
อืม
ครับก็เรียกว่าบันทึกข้อตกลงว่าโดยการประสานความร่วมมือเพื่อการดำเนินการเร่งรัดจัดเก็บภาษีประจำปี สำหรับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก
ค่ะ
นะครับทำกันระหว่างสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อืม
กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
กรมการขนส่งทางบก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราลงนามบันทึกข้อตกลงกันเมื่อวันที่2 มีนา
อืมแต่ไม่นานนี้เอง
ที่ผ่านมานะครับ ระยะเวลาไอ้บันทึกข้อตกลงนี้ก็แค่6 เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ครับแค่6 เดือนก็จะไปสิ้นสุด เดือนกันยา
อ๋อ
นะครับหลังจากสิ้นสุดแล้วก็คงจะมาประเมินกันอีกครั้งนึงว่ามาตรการที่เราทำเนี่ยบันทึกข้อตกลงตรงนี้ที่ให้ ท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เนี่ยเข้าไปช่วยเร่งรัดในการจัดเก็บภาษีในการให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ
มา เสียภาษีนี่มันจะ เกิด
มีเปอร์เซ็นต์ลดน้อยขึ้นแค่ไหน
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ผลสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อืม
ของอบจสงขลาที่ผมเรียนตั้งแต่ว่าประมาณ300 ล้านที่ค้างถ้าเรารณรงค์ตรงนี้นะคนมาชำระภาษีเพิ่มสัก
ใช่ค่ะ
10-20% นี่ก็มีรายได้เข้ามาประมาณ30 ล้าน60 ล้านประมาณนี้มันก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ พอสมควรที่จะมาช่วยกันพัฒนาท้องถิ่นได้
อืม
ค่ะ
เงินที่เก็บไปนี้ก็ไม่ได้เอาไปไหนเอามาเนี้ยทำถนนหนทางมาปรับปรุงถนนมาสร้างถนนมาสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆในภาระหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม
อืมเพราะหลายคนอาจจะกังวลว่าเก็บแล้วไปไหนก็เนี่ยแหละค่ะเอามาพัฒนา
นั่นแหละ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวสงขลานั่นแหละค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ
อืมอย่างที่ท่านนายกบอกเล็กเดียวว่าจำนวนยอดค้างชำระภาษีรถในจังหวัดสงขลาเนี่ยยอดเนี่ยรวมแล้ว300ล้านกว่าๆเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีการติดตามหรือว่าเร่งรัดการจ่ายเนี่ยมันจะเกิดผลเสียบันผือต่อภาครัฐหรือว่าประชาชนจะเสียประโยชน์ด้านไหนบ้างคะ
คือถ้าไม่มาเสียภาษีในการเสียภาษีจริงๆมันมีตัวหนึ่งที่ต้องมาทำควบคู่กันก็คือเราต้องทำอะไรพรบคุ้มครองบุคคลที่
ค่ะ
อืม
3ตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ไอ้พรบตรงนี้มันจะคุ้มครองบุคคลที่3ด้วย
ค่ะ
โดยเจ้าของรถก็ไม่ต้องมาเดือดร้อน
อืม เสียเบียร์
ไม่ต้องมาเสียบีดูแลนะครับแล้วก็สำคัญคือเราเงินภาษีที่ได้มาเนี่ยนะครับก็เอามาพัฒนาท้องถิ่นของเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราไม่ช่วยกันเสียนี่
อืม
เราก็ไม่สามารถจะเอางบประมาณส่วนไหนมาดูแลถนนหนทางโดยเฉพาะถนนหนทาง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อบจ.สงขลาของเราเนี่ยเราดูแลถนนหนทาง ถ้ารวมระยะทางต่อกันประมาณ1,300ว่ากิโลเมตร
อืม
อืม
ถ้าขีดระยะทางจากสงขลาก็ถึงนู่นนะจังหวัดกำแพงเพชรได้มั้งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงตรงนี้มันจำเป็นในการที่จะเอามาบูรณะซ่อมแซมประจำปีทุกปี
อืม
ปีหนึ่งนึกเนี่ยเราใช้งบประมาณตรงนี้ประมาณ400 ล้าน
ค่ะ
นะครับเราต้องดูแลทั้ง16อำเภอ
ค่ะ
อืม
ครับ
ทีนี้พอ MOU แล้วอย่างที่นายกบอกว่าอบจ.สงขลาก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะเร่งรัดให้พี่น้องประชาชนมาจ่ายภาษีรถที่นี่หน้าที่ของอบจ.ในการเร่งรัดเนี่ยต้องทำเป็นพรือบางคะขั้นตอนกระบวนการ
ทำหนังสือ
ค่ะ
ตรงนี้เราจะได้รับการประสานข้อมูลส่วนบุคคลมาจาก สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาแต่
ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลส่วนบุคคลที่เราได้มาเนี่ย
อืม
เราก็ต้องปิดเป็นความลับ
ค่ะ
อืม
ตั้ง ชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรต่างๆค้างชำระมากี่ปีอะไรแบบนี้เราจะเจ้าหน้าที่เราเนี่ยจะปกปิดเป็นความลับ
อื
อืมอันนี้ไม่ต้องกังวล
ม
ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลส่วนบุคคลนี่จะรั่วไหลไปไหนครับ
ค่ะ
ค่ะหลังจากแจ้งหนังสือแล้วนะคะนายก
อืม
แจ้งหนังสือแล้วก็ต้องไปติดตามประเมินผลกันว่าคนที่ได้รับหนังสือเลย
ค่ะ
มาชำระเพิ่มเติมสักเท่าไหร่
อ่า
จากที่ค้างอยู่ประมาณ200,000 ราย
ค่ะ
200,000 รายมาเพิ่มสักเท่าไหร่ใน6
อืม
เดือนเนี้ย6 เดือนที่เราช่วยกรมการขนส่งในการเร่งรัดติดตาม เนี่ยเดือนปลายเดือนกันยาเนี่ยจะพอประมาณได้แล้ว
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มาตรการนี้ที่เราเข้ามาช่วยเนี่ย จะประสบผลสำเร็จสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืมนี่คือที่เห็นอยู่บนหน้าจอเป็นหน้าตาหนังสือนะคะสำหรับ
อืม
ครับ
ค่ะ
คนที่ยังไม่จ่ายภาษีรถก็จะได้รับหนังสือหน้าตาประมาณนี้อย่างน้อยมันจะทำให้เรารู้ด้วยไหมคะนายกคะว่าส่งหนังสือไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้รู้ว่าเจ้าของรถเนี่ยไม่มีตัวตนแล้วหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วแล้วปะเนี่ยคะได้เป็นข้อมูลปัจจุบันมากขึ้น
ครับ ใช่ ไอ้ คือหนังสือที่เราส่งไปเนี่ยนะหนึ่งออกโดยอบจ.ลงนามโดยพ่อกองคลัง
ค่ะ
ค่ะ
สองหนังสือที่เราส่ง <laughs> ส่งให้คนที่มีชื่อในทะเบียนเพราะฉะนั้นบางที่ไอ้เจ้าของรถที่ขายไปแล้วโอน
อืม
ใช
ลอยแต่ยังไม่ได้โอนกันให้ถูกต้อง
่ ค่ะ
อืมค่ะ
เขาก็ยังงงเอ๊ะรถขายไป3 ปีแล้ว
ค่ะ
จะมีหนังสือ
แต่ต้องส่งหนังสือมาที่บ้านเรา
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยเขาจะได้รู้ว่า
อืม
ขายไปแล้วเขายังไม่มา จดทะเบียนไม่ดี
ค่ะ
ตรงนี้ต้องให้โอนกันให้ถูกต้องก็จะได้ไปติดตามได้
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆนี่คนที่มีชื่อครอบครองรถนี่ต้องรับผิดชอบ
อืมถ้า
อืม
ตรงนี้พยายามถ้าใครจะขายรถถ้าพยายามโอนได้ก็โอนได้เสร็จให้เรียบร้อยเดี๋ยวโอนลอยไปส่วนมากถ้าโอนลอยน่าจะขายเป็นขายตามเต้นได้มันนั้นโอนลอยไปก่อน
ค่ะ อ๋อ
แต่คนที่เขาไปซื้อรถแล้วเขายังไม่โอนเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองตรงนี้
ค่ะ
นะครับก็ทำให้มันมีปัญหาอยู่
อืมก็จะทำให้ตัวเองได้รู้ข้อมูลด้วย
อืม
ใช่ว่า
มากยิ่งขึ้น
รถที่ขายไปแล้วนี่ ยังไม่ได้โอนให้ถูกต้องที่
เป็นการโอนถูกต้องหรือไม่
เรายัง เขาเกิดคนที่เอารถไปแต่ไม่ได้โอนให้ถูกต้องเอาไปประกอบ ผิดกฎหมายมาเนี่
ไม่
ใช่
ยเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามันก็จะส่งผลมาคนที่เป็นเจ้าของรถในระบบอืมค่ะ
เจ้าของรถคนครอบครองเดิมครับตำรวจตามมาที่เราก็ไม่ตามไปไหน
อืม
เพราะชื่อเราเป็นเจ้าของรถอยู่ล่ะ
ชื่อเราเป็นเจ้าของรถครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราพูดถึงแนวทางในการดำเนินการเร่งรัดการจัดเก็บภาษีรถค้างชำระเนี่ยค่ะระยะสั้นของอบจ.สงขลาว่างไว้พันผือค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนทราบเข้าใจจนนำมาสู่การให้ความร่วมมือเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เราช่องทางเดียวก็คือออกเป็นหนังสือ
อืม
เนี่ยออกช่องทางเดียวแต่เราก็พยายามประชาสัมพันธ์ในเฟซในไลน์ของอบจ.ก็มีคนหลายๆคนนึกว่าเป็นเอกสารปลอม
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
บอก
อ
อ๋อ
ปัจจุบันไอ้ข้าวปลอมมันเยอะ fake news มัน
อื
ใช่ค่ะ
เยอะนะครับแต่เราก็ยืนยันว่าอันนี้เป็นข้อมูลจริง
มค่ะค่ะ
อืม
อืม
เราก็เอาตัวนี้ไปลงอันนี้บันทึกข้อตกลงที่เราทำกับให้หน่วยงานเนี่ยเอาไปลงให้เขาเห็นว่านี่เป็นข้อมูลจริงเราช่วยเขาเร่งรัด
ค่ะ
อืม
เพราะว่ารายได้ที่เข้ามานี่เป็นของอบจ.เป็นหลักนะครับ
ค่ะหลายคนอาจจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าใส่วันนี้อบจ.สงขลาจะต้องออกมาแลงเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเรื่องของการจ่ายภาษีรถเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของขนส่ง
ค่ะ อืม
คนส่ง
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องของอบจ.
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มีการ
อืม
MOU กันแล้วเพื่อจะร่วมด้วยช่วยกันในการเร่งรัดให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่จ่ายภาษีนั่นนะให้ความสำคัญกับการจ่าย
ครับ ครับ ครับ
อืม
ภาษีให้มากขึ้นที่นี่ในระยะยาวล่ะคะเรื่องของการวางแผนเพื่อจะให้ภาษีคงค้างภาษีคงค้างของรถเนี่ยน้อยที่สุดอบจ.สงขลาเราวางแผนไว้พันผือบ้าง
คือต่อไปนี้ถ้าหมดระยะ6 เดือนนี้ก็มาประเมินกันประเมิน
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จต่อไปนี้ถ้ามันตรงนี้ประสบความสำเร็จเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคนที่ต้องชำระในการออกหน่วยอบจ.สัญจรตรงนี้เราก็คงจะร่วมมือกับกรมการขนส่งทางบกสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาเนี่ยไปให้บริการพี่น้องประชาชนถึงที่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อื
หรืออาจจะไปตามตลาดนัดก็ได้ตลาดนัดในที่ประชาชนเยอะๆใช่ไหม
ม ค่ะ
เราก็ไป ออกหน่วยเคลื่อนที่ได้ในการรับชำระภาษี
อืม
หรือไปตามห้างต่างๆปัจจุบันในกรุงเทพอยู่ตามห้างมีอยู่แล้วนะครับแต่ในต่างจังหวัดอาจจะยังไม่มีแต่เราอาจจะไปตามตลาดนัดก็ได้ตามชุมชน
ค่ะ อืม
ตามงานเทศกาลต่างๆตรงนี้ถ้าดูแลงานไหนที่มีคนมาเยอะๆตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปให้บริการได้จะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าให้ชาวบ้านได้รู้ล่วงหน้าก่อนวันนี้เราจะมีหน่วยเคลื่อนที่ในการรับชำระภาษี
ค่ะ อืม ค่ะ
รถยนต์
อืม
มีแผนหรือไม่คะว่าจุดออกด้วยเคลื่อนที่เนี่ยเริ่มต้นจะเป็นที่ไหนก่อนคะเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ
คือ ตอนนี้ยังไม่มีแผนว่าจะรับชำระภาษีตามอบจ.เคลื่อนที่แต่ว่าหลังจากประเมิน 6 เดือนนี้ผ่านไปแล้วนี่แหละ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปต้องคุยกับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลากันอีกทีเพราะในการออกหน่วยตรงนี้
อืม
สำนักงานขนส่งต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยเพราะเขามีหน้าที่จัดเก็บ
อืม
เรามีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกในการประชาสัมพันธ์อำนวยความสะดวกให้
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
และ
ระยะเริ่มต้นก็คือถ้าเกิดใครที่ได้หนังสือ
ครับ
อันนี้ไปแล้วเนี่ยก็ให้ไปติดต่อชำระที่ขนส่งก่อน
ชำระ ขนส่งก่อนหรือตามหน่วยที่ขนส่งสงขลาให้บริการ
เป็นส่วน ที่
ค่ะ
ศูนย์การค้าก็ได้ไปนั่นนี่ก็ได้หรือเซเว่นก็ได้ตัวนี้น่าจะมีแต่ต่อไปนี่อบจ.สงขลานี่อาจจะห้ารถโมบายสักคันหนึ่งก็ได้มีรถ
บริการ ค่ะ อืม
ค่ะ
โมบาย เพื่อที่ให้บริการในการรับชำระภาษีเคลื่อนที่เลย
อืมก็จะได้สะดวกขึ้น
เพิ่มเนี่ย สะดวกขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้อย่างที่บอกว่ารายได้ในเรียกว่าการจัดเก็บภาษีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมันจะนำมาสู่การพัฒนา
ท้องถิ่น ท้องถิ่น
สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างแน่นอนที่นี่ในส่วนนี้ค่ะอบจ.สงขลาจะต้องนำส่วนนี้มาบริหารจัดการบันผือบางคะ
ก็ทุกปีเราก็มีแผนอยู่ในข้อบัญญัติอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ว่าแต่ละกองของ
ค่ะ
อบจ.ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่เราจะจัดสรรงบประมาณไปทำอะไรมั้งมันมีข้อบัญญัติอยู่ประจำปีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับเรามีแผนล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้ทุกท้องถิ่นจะขอมามากเรื่องการซ่อมแซมถนนเรื่องการก่อสร้างถนนมั่งสะพานมั่ง
อืม
ศูนย์เรียนรู้มั่งเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
สนามกีฬามั่ง
ค่ะ
สนามกีฬาตอนนี้เราก็พยายามที่จะสร้างให้มันครบทุกอำเภอ
อืม
ค่ะ
เพื่อที่จะสนับสนุนในสงขลาสปอร์ตซิตี้
ส่วน ค่ะก็คือส่วนใหญ่ก็คือนำมา
ครับ กับส่วนนี้เอาภาษีนี้นะมาทำ
อืม
เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนนหนทางต่างสิ่งอำนวยความสะดวก
ค่ะ
อืมแล้วก็สนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยใช่ค่ะ
ทุกอย่าง ส่วนท้องถิ่นด้วยครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ขอสนามฟุตซอลมั่งขออะไรเยอะแยะหมดก็คือเขารายได้เขาหน่อย
อื ม ค่
ค่ะ
เขาก็มาพึ่งพาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเราก็ให้มีหน้าที่ให้การสนับสนุน
ะ ค่ะ อืม
ส่วนที่เกินศักยภาพของท้องถิ่น
ค่ะและทีนี้การที่อบจสงขลาเรา
ค่ะ
MOU รวมกับกรมการขนส่งทางบกในการเร่งรัดการชำระภาษีเนี่ยค่ะมันจะส่งผลดีกับอบจพันผือบางคะ
ก็ผลดีก็คือถ้าชาวบ้านจ่ายตอนนี้ถือว่าค้างอยู่300 ล้านจ่ายทั้ง 200 ล้านตรงนี้งบประมาณเราก็เพิ่มขึ้น
อืม
อา
ปัจจุบันนี้ปี65เนี่ยเราตั้งประมาณ600กว่าล้าน
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้จ่ายตอนนี้เราได้รับมาแล้วประมาณ420 ล้าน
อืม
ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ3 เดือนวะนะครับ3 เดือนว่านี่ถ้าตามเป้าก็น่าจะครบ600
ค่ะ
ล้าน620 ล้าน ตามเป้าตัวนี้เป็นรายรับหลักของอบจ.เลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
รายรับหลักเลยรอง รายรับรองก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
แต่ภาษีไอ้นี่ ภาษีรถยนต์เนี่ยเป็นรายได้หลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับรองลงมาคือภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
อ
อืมืทีนี้ถ้าเราพูดถึงประโยชน์ส่วนรวมเลยที่จะเกิดขึ้นหากว่าทุกคนเนี่ยรวมกันเสียภาษีรถตามระยะเวลาที่กำหนดจะเกิดผลประโยชน์สูงสุดทันทีบ้างคะ
ม
ส่วนรวมมันก็หลายภาคส่วนอย่างผมบอกคนไปเสียภาษีก็ต้องไปทำพรบ
ค่ะ
คุ้มครองบุคคลที่3
ค่ะ
อืม
อันนี้บุคคลที่3ก็ได้ประโยชน์ไอ้คนเจ้าของรถก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
อืม
ในโดนไม่ต้องไปเดือดร้อนในการดูแลในเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไอ้ส่วนหนึ่งที่ได้ประโยชน์โดยส่วนรวมทุกคนก็คือไอ้งบประมาณที่เรามาได้มาเนี่ย
ค่ะ
เรามาเอามาจ่ายหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานสองจ่ายในเรื่องของคุณภาพชีวิตในเรื่องของการเรียนการศึกษา
ค่ะ
ในเรื่องของกิจกรรมทางศาสนางานบวชงานบุญทั้งหมด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่างานเดือน10งานชักพระงานลอยกระทงนะครับก็ใช้งบประมาณส่วนนี้
ค่ะ
อืม
ไปทำนะกิจกรรมต่างๆที่ตอนนี้ที่พี่น้องมุสลิมที่ไปพิธีฮัจญ์กันที่
ค่ะ
ซาอุก็อบจ.สงขลาก็จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งไป
ค่ะ
อืม
อำนวยความสะดวกที่สนามบินครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็นำมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่
อืม
ฐาน
แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิต
ชีวิตครับ
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะที่นี้อยากให้ท่านนายกค่ะได้
ทุก ครับ
เชิญชวนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญกับการชำระภาษีรถยนต์แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับหนังสือแล้วเนี่ยมาชำระภาษีกันค่ะ
ก็อยากให้ผู้ที่เป็นเจ้าของรถนะครับไม่ว่ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนตัวรถรับจ้างรถบรรทุกทุกชนิดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้าท่านยังไม่ไปชำระที่ก็ขอความกรุณานะครับไปชำระภาษีเสียถูกต้องดำเนินการเสียถูกตามกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเวลาขับไปไหนเจอด่านตรวจจะได้ไม่ตกใจ
อืม
อืมจะได้สบายใจ
นะ จะได้สบายใจไม่ต้องไปกลัวว่าเขาไปดูป้ายแล้วเอาไปเสียภาษีสิเดือนต้องหยุดใบขับขี่แล้ว
ค่ะ
ใช
นะครับก็
่
ให้มีวินัยกันสักนิดเคารพกฎหมายนะครับตรงนี้
ค่ะ
ของเราการสร้างวินัยนี่สำคัญ
ค่ะ
สำคัญ
หลายๆคนอาจจะลืมเรื่องของการเสียภาษี
เสียภาษี
เวลาเราขับรถนอกจากว่าบัตรอนุญาตขับรถแล้วเนี่ย
ใบขับขี่
ใบขับขี่แล้วเนี่ย
ป้ายทะเบียนเนี่ยเขาจะแล่เลยตำรวจต้องแล่เลยไปแล่จองที่หน้ากระจกเลยติดแหละเสียภาษีเลยยังถ้าไม่เสียภาษีเรียบร้อย
อา ค่ะ
เหมือนตัวเราเองเราก็ขับรถแต่ละที่เราก็ต้องแลกก่อนว่าเอ๊ะคาดแล้วไหมน่าเป็นพันปือบ้างเวลาเดินทางไกลแต่ละที่ตอนนี้หนังสือเนี่ยเริ่มส่งให้กับพี่น้องประชาชนแล้วไหมคะท่านนายก
นะครับ การแล้วมา ใช่ เริ่มส่งไปแล้วครับเริ่มส่งแล้ว
อืม
อา
ก็มีอันนี้เขานึกว่าเป็นหนังสือปลอม
อ๋อ
อืม
ก็เลยต้องมาให้ความ ไอ้ข้อเท็จจริงให้มันถูกต้องอันนี้มันไม่ใช่ของปลอมของจริง
ค่ะ
ของจริง
ของจริง
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
โดยความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดของกรมการส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่น
ทีนี้
ค่ะ
กับกระทรวงคมนาคมคือกรมการขนส่งทางบก
อืม
อืม
โดยมีพยานก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับหนังสือไปแล้วและอาจเข้าใจว่าหนังสือนี้จริงหรือไม่
ครับ
อืม
หลังจากได้รับแล้วกระบวนการขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องทำมันหรือบ้างให้ท่านนายกได้เน้นย้ำให้กับพี่น้องประชาชนสักนิดค่ะ
ที่จริงไอ้หนังสือนี่มันเป็นของจริงนั่นแหละแต่ว่าถ้าใครที่ไม่
ค่ะ
ยังสงสัยก็เรามีเบอร์โทรศัพท์อยู่แหละโทรไป
อื
ค่ะ
สอบถามได้นะครับที่เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งก็ทำงานขนส่งจังหวัดสงขลา
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมาที่อบจ.ก็ได้เพราะหนังสือนี้ออกโดยกองคลัง
อื
ขององค์การบริหารส่งคือถ้าสงสัยก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
ม ค่ะอย่างกรณีอย่างที่นายกบอกไปช่วงต้นว่าสมมุติว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีการโอนรถหรือว่า
อืม
ไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในรถนี้ไปแล้วแต่ปรากฏว่าหนังสือเนี่ยยังถึงเราอยู่เลยอันนี้คือสามารถติดต่อที่อบจได้เลยหรือว่าต้องไปติดต่อที่กรมขนส่งทางบกก่อนคะ
ตรงนี้ต้องไปเลยขนส่งแต่มาประสานเราได้เราประสานให้
ค่ะ
เราประสานนั้นเราประสานไปทางกรมขนส่งไงแต่
อืม ค่ะ
อืม
ว่าคนที่โอนรถตรงนี้โอนลอยนี่ตรงนั้นติดตามสักนิด ว่า รถเรานี่ได้ใครซื้อต่อไปยังได้โอนเรียบร้อยอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบอยู่นะครับรับผิด
ค่ะ
อืม
ชอบอยู่ข้อความเสียหายต่างๆตกอยู่กับเรา
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะถ้าก็เอาไปประกอบกิจกรรมที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็สามารถ ค่ะ ก็สามารถมาประสานกับทางอบจ
ได้
ก็ได้นะคะเพื่อจะหาแนวทางในการแก้ไขแล้วก็จะได้มีการโอนกรรมสิทธิ์รถกันอย่างถูกต้องแล้วก็เจ้าของรถเองก็จะได้สบายใจ
ครับผม แก้ไข ครับ
ค่ะ
รวมถึงพี่น้องประชาชนคนอื่นๆที่ยังคงค้างเรื่องของภาษีรถไม่ว่าจะเป็นภาษีรถเครื่องหรือว่าภาษีรถยนต์
อืม
รถยนต์ส่วนตัวรถรับจ้างทุกชนิด
ก็จะได้ให้ความสำคัญ กับการชำระภาษีมากขึ้นสุดท้ายท่านนายกได้เน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนไม่ต้องกลัวว่าเงินที่ไปเสียภาษีไปนี่จะไปตกหล่นอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะเรียนว่าเงินทุกบาททุกสตางค์กลับมา สู่ท้องถิ่น
อืม
อืม
นะครับเงินของรถที่จดทะเบียนสงขลาก็กลับมาสงขลานี่แหละ
ค่ะ
นะครับแต่ที่จริงแล้ว รถที่มาใช้ในสงขลานี่ไม่ใช่รถจดทะเบียนสงขลารถกรุงเทพก็เยอะ
อ๋
รถพัทลุง
ค่ะ
อ
ก็มีรถตรังก็มีแ
อื
ค่ะ
ต่มาใช้ถนนแต่สงขลาวิ่งเวลาซ่อมเวลาพังนี่
ม
ค่ะ
ต้องเอาเงินของพี่น้องประชาชนที่จดทะเบียนในสงขลานี่ไปซ่อม
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครนะครับที่จดทะเบียนรถไม่ว่าพื้นที่ไหนก็ไปเสียภาษีนะปัจจัยภาษีตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเอามาช่วยมาดูแลมาบำรุงมาพัฒนาท้องถิ่นของตัวเองนะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อหลายคนมีข้อสงสัยท่านนายกมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารไหมคะว่าถ้ามีข้อสงสัยจะติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ครับ ที่จริงในหนังสือนั้นมันก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปของอบจ.สงขลา
ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สำนักงานขนส่งนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันมันน่าจะมีสายด่วนอยู่เหมือนกันแหละนะครับสายด่วน
อื ม ค่ะ
ของแต่ละหน่วยงาน
ค่ะ
ค่ะก็สามารถติดต่อได้นะคะ
ติดต่อได้ นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจสาเหตุที่ต้องออกมาชี้แจงอย่างที่ท่านนายกบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่าหนังสือที่ส่งไปเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือปลอมหรือไม่ไม่จริงหรือไม่อบจ.สงขลามาส่งได้พันพลือนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของกรมการขนส่งทางบกหรือว่าเกี่ยวกับคมนาคมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยืนยันแล้วนะคะว่ามีการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
MOU รวมกันทางอบจ.สงขลากรมการขนส่งทางบกแล้วก็คมนาคมในการที่จะช่วยเร่งรัดการดำเนินการจ่ายภาษีคงค้างทางรถเครื่องรถยนต์รถสาธารณะต่างๆ
ค่ะ
ที่หลายคนอาจจะยังไม่จ่ายแล้วก็อาจจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการจุดประกายด้านการพัฒนาด้านประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็แสดงให้เห็นว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็มีความพยายามนะคะในการที่จะช่วยเหลือหน่วยงานภาครัฐในการจัดเก็บรายได้ไม่ใช่เฉพาะว่าภาษีของ
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเดียวนะคะส่วนสำคัญก็จะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีสัดส่วนรายได้นะคะใน
ค่ะ
สดเลย
การที่จะนำมาบริการด้านสาธารณะแล้วก็กิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเอง
ประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
คือทุกบาททุกสตางค์ภาษีรถยนต์นี่ภาษีล้อเลื่อนนี่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คืนสู่พื้นที่ทั้งหมด
อืม
ค่ะ
คืน คือทั้งหมดเลย100%เลย
ค่ะ
อืม
อบจ80%แล้วก็อบตเทศบาลอีก20%ไม่ได้ให้ไปไหน
ดังนั้น ก็มั่นใจได้ว่าทุกบาท
มันใจได้เลยนะครับ
ทุกสตางค์สู้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาแน่นอนนี่ก็คือทั้งหมดของพี่รับขับค้าในวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกนะคะวันนี้ที่มาให้รายละเอียดแล้วก็ข้อมูลกับเราในช่วงของพี่รับขับค้าขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะส้มโอน้องดาด้าพร้อมด้วยท่านนายกแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี